หนอนม้วนใบหนอนใบขาวดื้อยากำจัดง่ายๆในครั้งเดียว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันครับ วิธีดูนะครับว่าเป็นหนอนกอหรือหนอนม้วนใบหรือเปล่า อันดับแรกนะครับให้สังเกตจากแมลงปอนะครับจะมีแมงปอบินเยอะเลย เสร็จแล้วนะครับให้มาดูที่ใบนะครับลักษณะใบเนี่ยสังเกตดูว่าจะเริ่มมีอาการขาวนะครับห่อใบแบบนี้นะครับจะเจอตัวหนอนแบบนี้นะครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเขาเข้าทำลายนะเขาจะกินใบนะครับให้มันขาวอย่างนี้และสุดท้ายถ้าเข้าในระยะที่ข้าวตั้งท้องนะครับจะทำให้ข้าวเม็ดลีบเพราะว่าพืชไม่มีคลอโรฟิลในการสังเคราะห์แสงครับแต่ว่าถ้าปล่อยไว้นานๆนะมันจะกินจนยุบถึงขั้นไม่เหลือรวงข้าวให้เราเลยครับยาที่ใช้ป้องกันและรักษานะครับถ้าป้องกันนะครับผมจะแนะนำให้ใช้ตัวแรมชัวแรมชัวนะครับจะเป็นคลอพีนาเพอร์สูตรพิเศษตัวนี้นะครับสามารถกำจัดได้ทั้งหนอนกอหนอนม้วนใบครับแต่ว่าถ้าเป็นหนักๆแล้วหรือว่ามีการระบาดในพื้นที่แล้วโดยสารที่แนะนำนะครับหนึ่งก็คือตัวอินด็อกซาคาบตัวนี้ครับบ้านเราจะรู้จักกันชื่อว่าแอมเมดแต่ตัวนี้เป็นไซส์ 500 มิลลิลิตรครับตัวต่อมาครับตัวนี้แรมชัวแรมชัวเนี่ยจะเป็นคลอพีนาเพอร์สูตรพิเศษครับแนะนำนะครับให้ใช้คู่กันกำจัดได้อยู่หมัดในครั้งเดียวครับ1ชุดนะครับถ้าเพิ่งเริ่มเป็นได้ 15 ไร่แต่ถ้าระบาดรุนแรงมากๆแบบขาวจนยุบแบบนี้นะครับแนะนำเลยครับ1ชุดเนี่ยได้ 10 ไร่ครับอยู่หมัดแน่นอนรับประกันคุณภาพครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้า 100 ท่านแรก 1 ชุดปกติราคาอยู่ที่ 1,590 บาทโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ลดเหลือเพียง 1,490 บาท 2 ชุดแถมเสื้อ 1 ตัวส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสนใจทักข้อความหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับหรือโทร 0951722619 ชัดเจนการเกษตรขอบคุณครับ